นะครับขอสร้างเป็นภาพโมเดลนะครับเพื่อจะให้ทุกท่านนะครับ เห็นภาพเข้าใจสภาวะอากาศนะครับของลานีญากำลังแรงนะครับลานีญากำลังอ่อนเอลนีโญกำลังแรงนะครับเอลนีโญกำลังอ่อนนะฮะอันนี้เดี๋ยวเรา จะมีนะครับ4โมเดล4หัวข้อหลักนี้นะครับที่จะมานำเสนอกับ ครับสวัสดีกับท่านสมาชิกแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมคุณนาวินวันนี้ผมมีภาพโมเดลนะครับที่จะทำให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับสามารถเข้าใจนะครับสภาวะของลานีญากับเอลนีโญนะครับเพื่อเอาไปประกอบในการจัดการส่วนของท่านนะครับไม่ว่าเราจะทำการทำสาร หรือสะสมอาหารนะครับ ในแต่ละปีไม่ว่าจะเป็น ลานีญาหรือเอลนีโญนะครับ ผมจะมีข้อสังเกตนะครับที่จะทำให้ทุกท่านนะครับเห็นภาพแล้วก็เข้าใจความเป็นลานีญากับเอลนีโญมากขึ้นนะครับ และเข้าใจภาพโมเดลนะครับที่ผมนำเสนอให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็สามารถไปประยุกต์ไปจัดการใช้ ในส่วนของทุกท่านได้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมสนใจแล้วก็ หาข้อมูลมา 2-3 ปีแล้วนะครับผมก็ รู้สึกข้องใจมากนะว่าในจังหวะที่มันเป็น ลานีญากับเอลนีโญเนี่ยเราจะสะสมอาหารในช่วงไหนดีทำสารในช่วงไหนดีนะครับพอมาถึงปีนี้นะครับผม มีข้อมูลต่างๆก็พอจะนะครับขอสร้างเป็นภาพโมเดลนะครับเพื่อจะให้ทุกท่านนะครับ เห็นเข้าใจสภาวะอากาศนะครับของลานีญากำลังแรงนะครับลานีญากำลังอ่อนนะฮะหรือไม่ก็จะเป็น เอลนีโญกำลังแรงนะครับเอลนีโญกำลังอ่อนนะฮะอันนี้เดี๋ยวเรา จะมีนะครับ4โมเดล4หัวข้อหลักนี้นะครับที่จะมานำเสนอกับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูภาพโมเดลเพื่อให้ทุกท่านได้ชมก่อนนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ เรียกว่ามีไอเดียเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ดูซิว่าไอเดียของท่านกับสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยใกล้เคียงกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรา ลองไปชมนะครับภาพที่ผมนำเสนอทุกท่านนะอันนี้จะเป็นภาพลานีญากำลังแรงภาพลานีญากำลังแรงก็คือในปี 2564 นี้เห็นไหมครับว่า ความเป็นลานีญาเนี่ยนะครับก็จะเข้ามาทับเอลนีโญนั่นเองนะครับ และต่อไปนะภาพที่นำเสนอนะมันก็จะเป็นลานีญากำลังอ่อนนะครับลานีญากำลังอ่อนนะครับก็ จะมีฝนที่เรียกว่า ค่อยๆน้อยลงไปนะแต่ก็ยังมีความมีฝนอยู่นะจะเห็นว่าเอลนีโญนะครับซึ่งเป็นความแห้งแล้งนะครับขึ้นมาทับลานีญาซึ่งเป็นจังหวะที่มีฝนตกมากนะครับ จะเห็นภาพนี้ก็จะพอจะเห็นว่าเมื่อลานีญากำลังอ่อนนะครับ เอลนีโญก็จะเริ่มมีบทบาทเข้ามาทันทีนะครับ ต่อไปจะเป็นภาพโมเดลที่ เอลนีโญกำลังแรงนะครับก็จะเห็นว่าเอลนีโญนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของความแห้งแล้งนะครับเข้าไปปิดลานีญานั้นแทบมิดเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับภาพของเอลนีโญนะครับกำลังแรงนะครับเข้าไป เรียกว่าบดบังความ ชุ่มชื้นนะครับเข้าไปบดบังจังหวะที่ฝนตกชุก ได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ และในอีกโมเดลหนึ่งฮะก็คือเป็นจังหวะที่ เอลนีโญกำลังอ่อนนะครับก็จะเห็นว่า เวลาที่เอลนีโญกำลังอ่อนนั้นก็จะเคลื่อนเข้าไป และถูกลานีญาเริ่มขึ้นมาบดบังแทนนะฮะอันนี้ก็คือ เป็นวัฏจักรของเอลนีโญกับลานีญานะครับที่ผมจำลองภาพ สร้างโมเดลนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกท่านมีไอเดียนะครับแล้วก็จะเห็นภาพที่เรานะครับจะไปจัดการ ในแต่ละปีนะครับในแต่ละช่วงที่เป็น ลานีญาหรือเอลนีโญนะครับเพื่อให้เราประสบความสำเร็จในการจัดการในส่วนของเรานั่นเองนะครับ จะเห็นว่า บางปีนะครับที่เป็นลานีญานะครับบางปี อาจต้องทำสารช้านะหรือสะสมอาหารช้านะครับนะหรือบำรุงไม่ต้องบำรุงทุเรียนของเรามากจนเกินไปนะครับบำรุงปกติได้นะครับในช่วงที่เป็นเอลนีโญกำลังแรงนะครับเราสามารถบำรุงทุเรียนลำไยไม้ผลต่างๆของเราได้มากขึ้นนะครับ ในทุเรียนนะครับสามารถในปีที่เป็นเอลนีโญกำลังแรงนั้นนะฮะเราก็สามารถทำสารได้เร็วสะสมอาหารได้เร็วนะแต่ว่าอาจจะไม่ต้องสะสมมากนะฮะจังหวะการออกดอกก็จะง่ายอันนี้คือ จากโมเดลที่ผมนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมนะฮะก็จะเห็นเป็นประมาณนี้นะครับจากที่เห็นแล้วนะครับจากภาพโมเดลที่ผมนำเสนอกับทุกท่านนะครับก็จะเห็นว่า สภาวะของ ลานีญากับเอลนีโญเนี่ยฮะเขาก็จะมีสภาวะเขาก็จะเป็นลานีญากำลังแรงนะครับลานีญากำลังอ่อนนะฮะแล้วก็เป็นเอลนีโญกำลังแรงแล้วก็เอลนีโญกำลังอ่อนนะฮะอันนี้คือโมเดลที่มานำเสนอจากประมาณนี้นะครับที่สำคัญคือช่วงจังหวะของเขาเนี่ยกำหนดและตายตัวไม่ได้นะครับบางช่วงจังหวะอาจจะมีระยะเวลายาวหรือระยะเวลาสั้นอันนี้ก็ต้องดูในแต่ละปีประกอบกันนะครับอาจจะมีการสลับกันมากกว่าที่ผมได้พูดไปตรงนี้ก็ต้องฟังข้อมูลเพิ่มเติมจากกรมอุตุแล้วก็สื่อในการที่จะพยากรณ์อากาศด้วยนะครับอันนี้ผมมาให้เห็นภาพนะครับ เพื่อเราจะเข้าใจ ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกในแต่ละช่วงนะครับเราจะมาเลือกช่วงจังหวะที่เราพอจะคุ้นเคยกันบ้างนะแต่ที่อยู่ในระยะที่ใกล้ๆนะครับที่เราพอจะมีข้อมูลและนึกถึงนะฮะก็ ข้อมูลแล้วก็มีภาพที่เราพอนึกถึงและจำได้นะครับที่มาประกอบในแต่ละช่วงนะครับของลานีญากับเอลนีโญนะครับ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ผมใช้เวลาไม่นานนะฮะในการที่จะเรียกว่าจัดการเรียบเรียงข้อมูลเนาะบางครั้งอาจจะมีข้อมูลที่ ผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับแต่ว่า หลักๆประเด็นก็คือเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพของลานีญากับเอลนีโญมากขึ้นนะฮะแล้วก็สามารถไปประยุกต์ใช้ในการจัดการในส่วนของทุกท่านนะฮะในส่วนของทุกท่านในเรื่องของการบำรุงในเรื่องของการที่เราจะทำสารหรือในเรื่องของการสะสมอาหารนะครับนะ สามารถบริหารจัดการทุเรียนในสวนของเรานะครับให้ออกในช่วงที่ทุเรียนที่มีราคาดีนะฮะในสภาพอากาศที่เป็นลานีญาหรือเป็นเอลนีโญนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาในปีนี้กันก่อนเลยนะครับผมจะพาคุณผู้ชม เราจะมาดูโมเดลนี้เลยนะเป็นโมเดลที่เป็นช่วงของเอลนีโญกำลังแรงนะเราย้อนกันไปนะครับในปีที่เราสะสมอาหารในปลายปี 2562 นะฮะผมจะพูดเฉพาะ 62 หรือ 63 64 อย่างนี้นะครับผมจะพูดแบบนี้นะเพราะว่าจะได้สั้นลงนะครับ ช่วงของการสะสมอาหารนะครับเมื่อปลายปี 2562 นะครับ แล้วก็ไปถึงต้นปี 63 นะครับ เป็นเอลนีโญกำลังแรงนะฮะในปีนั้นนะครับนะแล้งจัดหนาวจัดแห้งแล้งมากนะครับปีนั้นถ้าเกิด สวนไหนที่ทำสารแรงนะฮะสะสมอาหารเยอะเนี่ยนะครับดอกน่าจะออกเยอะมากนะฮะตรงปีนั้นนะครับแต่เราก็จะเจอภาวะ อื่นๆอีกมากมายนะ อยู่ที่เราจะจัดการได้ดีหรือเปล่าในปีนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้น้ำนะครับหรือการดูแลเรื่องของโรคต่างๆด้วยนะครับในปีนั้นนะครับก็จะมีน้ำค้างแรงมากนะในแต่ละ พื้นที่จะแตกต่างกันนะครับบางพื้นที่น้ำค้างแรงจัดนะครับแล้วก็ จะเกิดภาวะของ sunburn นะฮะก็ตรงนั้นด้วย และในประมาณเดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยครับของปี 63 เนี่ยหลายๆส่วนก็จะขาดน้ำนะครับต้องซื้อน้ำกันเลยทีเดียวนะครับปีนั้นก็ถือว่าเดือดร้อนกันไปทั่วเลยสำหรับภาวะของเอลนีโญกำลังแรงนะครับ ในช่วงที่เป็นเอลนีโญกำลังแรงนี้นะครับทุเรียนในฤดูนะฮะก็จะราคาดีมากนะฮะ ในปี 2563 นะครับทุเรียนในฤดูจะราคาดีมากเลยนะครับเพราะว่าทุเรียนออกดอกง่ายนะก็จะออก ต้นฤดูกันเสียส่วนใหญ่นะครับทุเรียนในฤดูก็ราคาดีนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ฝากไว้ให้ทุกท่านไปจัดการในส่วนของท่านนะครับว่า ในปีที่เป็นเอลนีโญเนี่ย หลายๆท่านอาจจะ วางแผนนะครับให้ทุเรียนของเราออกล่าให้มันตรงข้ามไปเลยนะครับสำหรับจังหวะของสภาวะอากาศนะแบ่งกันแบบนี้นะจะทำให้ราคาทุเรียนของเรานั้นขยับดีขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับในปีต่อไปนะฮะเป็นปีที่ บางครั้งเนี่ยช่วงเนี่ยมัน ช่วงจังหวะที่เขาทับซ้อนกันนะฮะก็จะเป็นลานีญากำลังอ่อนหรือเอลนีโญกำลังอ่อนเนี่ยนะครับเขาจะมีความทับซ้อนกันอยู่แล้วก็มีความ เป็นปกติจังหวะที่เป็นช่วง เอลนีโญกำลังอ่อนหรือลานีญากำลังอ่อนเนี่ยครับก็จะมีความเรียกว่าเป็นธรรมชาติหรือเป็นปกติมากที่สุดแต่ว่า จะเห็นว่ามันจะมีช่วงนี้อยู่ในแต่ละจังหวะที่เขาจะเปลี่ยนถ่ายจากลานีญาไปสู่เอลนีโญหรือจากเอลนีโญไปสู่ลานีญาครับมันก็จะมีช่วงภาวะนี้อยู่นั่นเองนะครับ ช่วงสะสมอาหารนะครับในปี 2563 นะฮะจากโมเดลผมจะนำเสนอเป็นช่วงของเอลนีโญกำลังอ่อนนั่นเองนะครับ ก็จะเริ่มมีฝนตกมาบ้างนะตกบ่อยขึ้นนะครับ ในฤดูฝนอาจจะไม่ต้องมาให้น้ำนะครับบางครั้งในฤดูฝนเนี่ยเราอาจจะต้องมาให้น้ำด้วยนะเพราะว่าฝนทิ้งช่วงนานนั่นเอง เรามาดูในจังหวะสะสมอาหารในช่วงนี้นิดนึงนะครับ จะเห็นว่านะครับในปี 2563 นะครับ ส่วนที่ ทำสารเร็วนะเรียกว่าทำนอกฤดูนะส่วนที่ทำสารนอกฤดูเนี่ยบางครั้งอาจจะทำปลายเดือนกรกฎาคมหรือต้นเดือนสิงหาคมนะครับส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นนอกฤดูนะแล้วก็หลายๆส่วนก็ประสบความสำเร็จนะครับแต่ ในปีที่ผ่านมาในปี 2563 นะครับก็จะมีช่วงที่คนทำสาร ปลายเดือนสิงหาต้นกันยาเนี่ยครับ อาจจะต้องมีเวลา ก็อาจจะต้องสะสมอาหารนานพอสมควรนะครับ ก็จะมีฝนกวน บ่อยมากนะในจังหวะที่ทุเรียนจะออกดอกนะครับ อาจจะมีการสะสมอาหารหลายครั้งนะฮะในกรณีของ ส่วนที่ทำสาร ปลายเดือนสิงหาหรือต้นเดือนกันยาเนี่ยนะครับก็ต้องสะสมอาหาร นานนานเหมือนกันนะครับกว่าเขาจะออกดอกมาเพราะว่าผมกวนยาวมากเลยนะครับ แล้วก็ในปีนี้นะครับ ในปี 2563 เนี่ยนะครับแล้วมาตัดผลทุเรียนนะครับประมาณวันที่ 15 ถึง 20 มีนาเป็นต้นไปนะครับของปี 2564 ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 20 มีนาคมนะครับ 2564 นะเป็นต้นไปนะปีนี้ถือว่าทุเรียนก็ออกสู่ท้องตลาดได้เร็วกว่าทุกปีนั่นเองนะครับ เป็นที่ทราบกันเหมือนเดิมนะครับว่าทุเรียนในฤดูนั้นราคาดีเช่นกันนะครับเพราะว่าปีนี้ราคาค่อนข้างดีนะในปีที่ผ่านมา 2564 เพราะว่าทุเรียนมีประมาณ 4 รุ่นนะครับก็ทำให้ ทุเรียนค่อยๆทยอยออกสู่ท้องตลาดนั่นเองนะราคาก็ถือว่าค่อนข้างดีในปี 2564 ที่เราผ่านมานั่นเองนะครับ ทีนี้นะฮะ เรามาดูช่วงนี้กันสักหน่อยนะครับมาดูช่วงที่พีคที่เรากำลังเป็นอยู่นะวันนี้วันที่ผมบันทึกวิดีโอนะก็เป็นวันที่8นะตุลาคม 2564 นะครับช่วงนี้อากาศนะครับก็ค่อนข้างจะดีนะก็ยังเห็นว่า เมฆยังเยอะอยู่นะแต่ตอนช่วงเช้าๆเนี่ยฮะก็จะรู้สึกว่าอากาศเริ่มมีการเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนั่นเองนะครับ ปีนี้อย่างที่เราทราบกันนะครับฝนตกหนักนะครับแล้วก็ตกบ่อยมากเลยนะฮะแต่โชคดีที่โรคลาเนี่ยก็พบการระบาด ไม่รุนแรงนะแต่ว่าพบการระบาดบ้างแต่ก็ถือว่ายังไม่รุนแรงนั่นเองนะของ แต่ในปีนี้นะครับที่เราเห็นชัดกันเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการ ทำทุเรียนนอกฤดูนะฮะตั้งแต่หลายส่วนอาจจะมีการทำสารตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมหรือต้นเดือนสิงหาเนี่ยนะครับ จะประสบความสำเร็จในปีนี้น้อยนะครับโอกาสออกดอกเนี่ยถือว่าน้อยเลยทีเดียวนะครับ แล้วลานีญาเนี่ยครับก็ลาส่วนที่ทำสารตั้งแต่เดือนสิงหานะครับถึงต้นเดือนกันยาเนี่ยครับก็เรียกว่าใจตุ้มตุ้มต้อมต้อมกันเลยนะใจเรียกว่าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกันเลยทีเดียวนะเพราะว่าฝนก็ยังตกต่อเนื่องนะก็ต้องมีการสะสมอาหารกัน ตลอดเลยนะก็จะรู้สึกสร้างความกังวลให้กับพี่น้องชาวสวนเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ส่วนที่ทำสารนะครับตั้งแต่ต้นเดือนกันยานะครับกลางเดือนกันยาเนี่ยก็ถือว่า จะ จะรู้สึกมีความสบายใจมากมากนะครับเพราะว่าแล้วก็จัดการในส่วนมากกว่าสบายมากกว่าคือ แล้วค่อยมาทำสารหรือเริ่มสะสมอาหารนะก็ มีความสบายใจในการจัดการได้มากกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมจะมาเน้นย้ำในปีนี้นะครับสิ่งที่เราต้องมากังวลกันนะฮะเรื่องของ น้ำค้างความชื้นนะในจังหวะที่ น้ำค้างและความชื้นในเดือน ธันวาคมปลายเดือนธันวาคมหรือต้นเดือนมกราคมปี 2565 นะก็ เราก็ต้องมาเน้นย้ำในช่วงนั้นกันนิดนึงว่าอาจจะมีการระบาดของโรคราไหมนะเพราะว่าความชื้นค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ฝากตรงนี้ไว้เพื่อให้ทุกท่านได้ระวังมากขึ้นด้วยนะครับ ในปีที่ ลานีญากำลังแรงนะในปีที่สะสมอาหารในปี 2564 นะครับแล้วก็ไปตัดประมาณ ปีนี้ผมคาดการณ์ว่าผลผลิตจะออกสู่ท้องตลาด ช้าหน่อยนะน่าจะออกประมาณสักปลายเดือนมีนาคมนะครับปลายเดือนมีนาคม ถึงต้นเดือนเมษายนนะช่วงนี้คิดว่าราคาน่าจะยังดีจนไปถึงสงกรานต์เลยทีเดียวนะครับพูดถึงสภาวะที่เกิดจากธรรมชาตินะฮะกลไกธรรมชาตินะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็คาดการณ์นะปีนี้ขอคาดการณ์ว่าทุเรียนในฤดูนะครับก็อาจจะราคาไม่สูงเท่ากับปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเราส่วนใหญ่จะเรียกว่าต้องแพ้ธรรมชาตินั่นเองนะทุเรียนอาจจะบังคับได้ไม่มากนะครับก็อาจจะแพ้ธรรมชาติแล้วก็ทุเรียนเราก็จะไปออกเป็นรุ่นธรรมชาติกันเสียส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็คาดการณ์ว่าทุเรียนปีนี้น่าจะมีประมาณ3รุ่นนะครับ4รุ่นอาจจะมีก็ต้องดูอีกทีว่าจะมีถึงประมาณนั้นไหมนะก็ หลักๆก็น่าจะมีอยู่ที่3รุ่นนะครับทุเรียนรุ่นของทุเรียนอาจจะไม่มากนะอาจจะอยู่ที่3หรือ4รุ่นนั่นเองนะครับ ทีนี้เราลองมาดูโมเดลนะครับในช่วงที่เป็นลานีญากำลังอ่อนนะฮะก็คือการสะสมอาหารนะฮะในปี 2565 นะฮะแล้วก็ไปตัดผลผลิตในปี 2566 นะครับเรามาดู ช่วงจังหวะนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับว่า เราจะจัดการเราจะใช้ประโยชน์จากลานีญากับเอลนีโญ ตรงนี้นะครับมาจัดการส่วนของเราให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นได้ง่ายขึ้นอย่างไรนั่นเองนะครับ ในการสะสมอาหารนะครับในปี 2565 จากภาพโมเดลนะครับในการสะสมอาหารในปี 2565 แล้วก็ไปเก็บผลผลิตในปี 2566 นะครับเป็นช่วงของลานีญากำลังอ่อนนั่นเองนะครับ ปีนี้คาดการณ์ว่านะครับ เราสามารถบำรุงทุเรียน ได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงท้ายของฤดูเนี่ยอาจจะ ความแห้งแล้งหรืออากาศหนาวเนี่ยอาจจะมาเร็วขึ้นนะครับฉะนั้นเราก็บำรุงทุเรียนของเราได้มากขึ้นเพราะปลายฤดูฝนเนี่ยอาจจะมีเรื่องจังหวะของแดดแล้วก็เรื่องของอากาศที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหลายๆส่วนนะครับจัดการได้ดีนะครับทุเรียนนอกฤดูได้หรือทำทุเรียนต้นฤดูได้นะครับมองว่าการทำสารก็ทำได้เร็วขึ้นหรือการสะสมอาหารก็มีโอกาสทำได้เร็วขึ้นนะครับตรงนี้นะก็ เรียกว่าเราจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ยุ่งยากลำบากใจเหมือนกับปี 2564 นี้นะครับนะก็จะมีความเรียกว่าจัดการได้ง่ายขึ้นในปี 2565 ในเรื่องของการสะสมอาหารนะครับนะ ในปีนั้นเราก็ต้องดูนิดหนึ่งว่าความแห้งแล้งของอากาศจะเป็นอย่างไร ในปีที่มีการตัดผลผลิตนะครับในปี 2566 นี้นะครับ ทุเรียนในฤดูอาจจะมีราคาที่แพงขึ้นก็ได้ทุเรียนในฤดูก็อาจจะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับก็ ฝากให้ทุกท่านวางแผนนะครับเพื่อเราจะจัดการทุเรียนในส่วนของเราให้ได้ดีที่สุดนะครับบางครั้งสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือ สภาพพื้นที่นะครับสภาพอากาศนะฮะแล้วก็การจัดการในการสร้างความพร้อมความสมบูรณ์ในส่วนของเรานะครับนะว่าเราจะ เลือกจัดการแบบไหนกับสภาวะอากาศที่เป็นลานีญาและเป็นเอลนีโญนะครับจากข้อมูลแล้วก็ภาพโมเดลนะครับที่ผมได้ นำเสนอในวันนี้นะครับก็หวังว่าข้อมูลนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนนะครับท่านสมาชิกแล้วก็ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับก็หวังว่าข้อมูลที่นำมาเสนอในวันนี้นะครับ คงจะสร้างความเข้าใจได้มากขึ้นนะครับท่านสามารถนำข้อมูลนี้ไป เพิ่มเติมหรือไป adapt นะฮะปรับปรุงนะครับไปปรับเสริมให้ในส่วนของท่านนะครับประกอบกับการวางแผนในส่วนของท่านได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็หวังว่าข้อมูลนี้นะครับผมก็หวังว่า ในส่วนของผู้ที่มีความรู้มีความสามารถนะครับก็จะนำข้อมูลนี้ไปเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับกับพี่น้อง ชาวสวนมากขึ้นด้วยนะครับวันนี้ผมคุณอาวินนะครับขอบคุณทุกท่านเข้าชมวิดีโอนี้แล้วก็ ฝากทุกท่านนะครับกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้ได้ถ้าท่านว่ามีประโยชน์นะครับ ผมตั้งใจมากนะครับที่จะทำวิดีโอนี้มาให้กับทุกท่านแล้วก็รู้สึก ยินดีแล้วก็ภูมิใจนะที่ท่านเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับท่านนะครับ หากทุกท่านมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับสามารถให้ข้อมูลนะครับที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับเพื่อจะได้นำไปพัฒนาต่อนั่นเองนะครับ ช่วงท้ายของวิดีโอนี้นะครับผมมีความห่วงใยนะครับที่จะให้ทุกๆท่านดูแลสุขภาพของทุกท่านนะเมื่อมีช่วงของอากาศเปลี่ยนนะครับอากาศที่มันเปลี่ยนจากฤดูฝนไปฤดูหนาวนะครับอากาศมีการเปลี่ยนตลอดเลยนะ ผมเองนะฮะเมื่อเรียกว่าไข้หัวลมเนาะ <laughs> อาจจะรู้สึกเรียกใช้ภาษา โบราณนิดนึงนะไข้หัวลมนะหลายท่าน อาจจะเป็นนะครับผมก็เคยเป็นนะครับไข้หัวลมเนี่ยนะครับเมื่ออากาศเปลี่ยนจากฤดูฝนไปฤดูหนาวหรือเมื่อมีจังหวะที่อากาศเปลี่ยนส่วนมากเราจะเกิด เรียกว่าความไม่สบายเกิดขึ้นนะครับมีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะครับ เรียกว่ามีไข้นะ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ที่ เป็นมีผลิตภัณฑ์นะครับที่จะมาดูแลสุขภาพของทุกท่านในช่วงอากาศเปลี่ยนแบบนี้นั่นเองครับ ในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแบบนี้นะครับก็คือกาลิซีนนะครับเขาคือกระเทียมสกัดชนิดแคปซูลนะฮะกระเทียมสกัดชนิดแคปซูลนะฮะ เป็นกระเทียมที่ดีที่สุดนะยับยั้งไวรัสนะฮะคุณสมบัติของเขาคือยับยั้งไวรัสแล้วก็ลดไขมันในเลือดได้เป็นอย่างดีนะครับ ผมเองในส่วนตัวเนี่ยผม ค่อนข้างต่อเนื่องนะเพราะว่า กระเทียมปกติกระเทียมสดผมก็กินนะกินในเรื่องของการที่เราไปปรุงอาหารใช่ไหมครับแต่ว่ากระเทียมสดเนี่ยฮะเราอาจจะกินได้ไม่เราอาจจะทานได้ไม่มากนะครับนะแต่ถ้าเราหวังผลในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะฮะสูตรนะครับกาลิซีนเนี่ยตัวนี้นะก็ถือว่าจะดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่สบายนะครับสมมติว่าที่เกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตนะครับมีไขมันในเลือดสูงนะฮะตรงนี้ถ้าเราทานหลังรับประทานอาหารนะครับถ้ามีอาการมากหน่อยอาจจะต้องทาน เช้า2เม็ดแล้วก็มื้อเย็น2เม็ดนะฮะหลังอาหารนะ แต่ถ้าเราปกติไม่เป็นอะไรนะครับก็อาจจะทานเช้า1เม็ดหรือ มื้อเย็นหลังอาหารมื้อเย็น1เม็ดหรือจะทานมื้อใดมื้อหนึ่ง2เม็ดเลยก็ได้นะครับแล้วในการทาน กาลิซินเนี่ยก็สามารถหยุดได้นะครับไม่ต้องทานต่อเนื่องนะครับอาจจะทานแล้วเมื่อเรามีสุขภาพดีขึ้นเราก็หยุดได้นะครับไม่จำเป็นต้องทานต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าหลายท่านรู้สึกว่าโอเคเลยนะขับลมได้ดีนะครับขับลมได้ดีแล้วก็ มีความกระฉับกระเฉงในการทำงานนะก็สามารถเลือกทานได้ตามที่ท่านพึงพอใจนะหรือควรจะปรึกษาแพทย์นะครับในกรณีที่ท่านมีความกังวลหรือท่านมีโรคบางโรคอยู่นะก็สามารถปรึกษาแพทย์ได้นะครับ ปรึกษาแพทย์และเภสัชกรได้นะครับตอนนี้ผมก็ฝากไว้นะครับเพื่อให้ทุกท่านดูแลสุขภาพในช่วงอากาศจะเข้าสู่ฤดูหนาวตรงนี้นะครับวันนี้ขอบคุณ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ผมหวังว่าวิดีโอนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วคงจะ มีไอเดียในการจัดการสวนและปีต่อๆไปได้ ง่ายดายมากขึ้น แล้วประสบความสำเร็จได้มากขึ้น ถูกช่วงถูกจังหวะมากขึ้นนะครับ วันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ และก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ มีความสุขมากๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ